สวัสดีครับ ผมอาร์ต ตะวันโฟโต้นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดคุยกันนะฮะเกี่ยวกับเรื่องที่มันเป็นประเด็นดราม่ากันอยู่ในขณะนี้นะครับ เป็นประเด็นดราม่าในเชิงการใช้การถกเถียงใช้วาทกรรม ก็อย่างที่เรารู้นะฮะคนที่จะเป็นดราม่าในฝั่งของคนเสื้อแดงแล้วก็พรรคเพื่อไทยจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจากคุณจักรภพ เพ็ญแขนะครับตอนนี้ก็เดินสายออกรายการไม่ว่าจะไปให้สัมภาษณ์ในรายการไหนเนี่ยก็ต้องบอกว่าทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยนะครับกรีดร้องกันอย่างชนิดที่เรียกว่าการใช้คำว่าละงมนี่ยังน้อยไปแต่ด้วยความน่าสนใจของคุณจักรภพเองนะครับไม่ว่าจะเป็นการฉะฉานในด้านการตอบคำถามหรือในเชิงเบื้องลึกเบื้องหลังเกี่ยวกับการเมืองก็ทำให้ไม่ว่าจะเป็นคนที่เห็นด้วยกับคุณจักรภพหรือว่าคนที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยนะฮะต่างก็เฝ้ารอติดตามให้คุณจักรภพเนี่ยนะฮะออกรายการแล้วก็มาพูดเมื่อคุณจักรภพพูดแล้วฟังแล้วจะตบมือดีใจหรือจะกรีดร้องต่ออันนี้ก็เป็นเรื่องของกลุ่มคนหรือบุคคลไปแต่ประเด็นของคุณจักรภพเพ็ญแขนะครับสิ่งที่ผมสนใจอยู่เรื่องนึงนะคือคุณจักรภพไปออกรายการเนาะก็จะพูดค่อนข้างยาวบางคนก็อาจจะไม่ได้มีเวลาฟังหรือบางคำตอบคำถามมันสั้นแต่คุณจักรภพจำเป็นที่จะต้องตอบยาวหรืออธิบายยาวเพราะว่าคำถามมันสั้นก็จริงแต่ว่าการตอบเนี่ยมันต้องใช้ความลึกซึ้งในการตอบเพื่ออธิบายให้คนเข้าใจในเจตนาของตัวคุณจักรภพแล้วก็เจตนาของการเมืองที่มันขับเคลื่อนไปเรื่องที่ผมสนใจก็คือเรื่องการตอบของคุณจักรภพเกี่ยวกับเรื่องการไม่ต้องการที่จะรวมผู้ต้องหาคดีหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยเข้าไปในการนิรโทษกรรมตอนแรกเมื่อได้ยินว่าคุณจักรภพเนี่ยจะต้องตอบคำถามนี้นะฮะผมก็คิดว่ายังไงก็ตกหลุมลงไปแข้งขาหักแน่เลยแต่กลายเป็นว่าคุณจักรภพเนี่ยก็ตอบได้ถึงตอบให้ฝ่ายที่สนับสนุนเนี่ยเข้าใจแล้วก็ให้ฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยอึ้งไปเหมือนกันเรื่องหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยนะครับคือเป็นคำถามสั้นแต่ว่าคุณจักรภพเนี่ยตอบยาวผมก็เลยจะมาย่อยให้มันสั้นลงให้ฟังง่ายๆขึ้นนะฮะอันนี้ไม่ได้อวดอวยว่าตัวเองมีความสามารถอะไรนะก็คือใช้ความเข้าใจแบบบ้านๆของตัวเองแบบคนที่มีความรู้อยู่แค่นี้นะครับก็พยายามย่อยจะตรงหรือไม่ตรงอย่างที่ใจคุณจักรภพคิดเนี่ยนะฮะก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะครับเรื่องหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยครับมันถูกตั้งคำถามก็เพราะว่าคุณจักรภพเนี่ยไปเขียนหนังสือเล่มหนึ่งร่วมกันหรือเปล่าเอาบทความเอาอะไรของหลายๆคนมารวมแล้วก็ไปให้บกท่านหนึ่งซึ่งต่อมาเนี่ยไอ้หนังสือเล่มนี้มันทำให้บกคนนี้ติดคุกด้วยข้อหาหนึ่งหนึ่งสองมาในวันนี้คุณจักรภพกลับมาเนี่ยด้วยคดีมันหลุดแล้วเนาะแล้วบกคนนี้ก็คดีก็หลุดแล้วและคุณจักรภพก็เห็นด้วยกับความเห็นที่คิดว่าจะไม่เอาหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยเข้าไปรวมกับการนิรโทษกรรมแล้วบกท่านนี้นะครับก็อาจจะตำหนิติติงว่าเอ้ยเดี๋ยวนี้คุณจักรภพไม่เหมือนเดิมนะแล้วอีกหลายๆคนนะครับที่กำลังจะใช้หนึ่งหนึ่งสองเนี่ยเป็นเครื่องมือในการต่อสู้หรือว่าหาประโยชน์ให้ตัวเองหรือว่าโจมตีคู่แข่งก็แล้วแต่แล้วก็พยายามที่จะตีคุณจักรภพด้วยเรื่องนี้เรื่องที่คุณจักรภพเนี่ยทำไมถึงมาเห็นด้วยแบบนี้ทำไมไม่เอาหนึ่งหนึ่งสองเข้ามารวมนะคุณจักรภพตอบอย่างนี้นะครับผมย่อยเลยพูดง่ายๆคุณจักรภพเห็นด้วยที่จะไม่รวมคดีหนึ่งสองเข้ากับการนิรโทษกรรมด้วยเหตุผลว่าการนิรโทษกรรมถ้ารวมเอาหนึ่งหนึ่งส ตรงนี้เข้าไปด้วยมันจะกลายเป็นสัญญาของการต่อสู้ที่กลุ่มคนหรือพรรคการเมืองบางพรรคใช้หาประโยชน์คือคุณจักรภพอะไม่ได้คิดว่ามันจะต้องคงไว้ซึ่งปัญหาเหล่านี้นะครับเดี๋ยวก็ต้องมีการจับคุมเรื่องหนึ่งสองคุณจักรภพไม่ได้เห็นด้วยคุณจักรภพเห็นด้วยว่าสักวันหนึ่งก็ต้องนิรโทษกรรมสักวันหนึ่งก็ต้องแก้ไขไม่ให้มันเกิดการใส่ร้ายป้ายสีหรือว่าเอาไปใช้เล่นงานคู่แข่งทางการเมืองอันนี้คุณจักรภพเห็นด้วยแน่นอนว่าต้องเป็นอย่างนั้นแต่ว่าที่ยังไม่รวมการนิรโทษกรรมหนึ่งหนึ่งสองเข้าไว้ก็อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้มันจะกลายเป็นสัญญาทางการต่อสู้ซึ่งพรรคการเมืองหรือกลุ่มคนจะกระโดดเข้ามาหยิบฉวยแล้วก็ยกชูขึ้นเป็นชัยชนะของตนเองต้องย้อนกลับไปนะครับว่าก่อนหน้านี้มันก็มีการล่อหลอกให้เด็กหรือว่าเยาวชนเนี่ยนะครับมาต่อสู้เรื่องหนึ่งหนึ่งสองอาจจะล่อหลอกด้วยเงินทองทรัพย์สินเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่านักต่อสู้นักเคลื่อนไหวเนี่ยนะครับเขาได้เงินได้ทองกันยังไงก็ไม่เคยมาเปิดบัญชีให้เราดูเป็นกลุ่มคนที่ใสซื่อบริสุทธิ์สะอาดยิ่งกว่าใดๆทั้งสิ้นแต่ว่าสิ่งที่ไม่เคยทำเลยนั่นก็คือเปิดเผยรายได้เปิดเผยทรัพย์สินของตนเองไม่เหมือนนักการเมืองเลยพวกนี้เลว <laughs> แต่ว่าพวกนี้มันต้องเปิดเผยทรัพย์สินหมดเลยนะครับว่ามีอะไรเท่าไหร่ได้มาจากไหนนี่ก็ละไว้ในฐานะที่เข้าใจบางกรณีก็ใช้การล่อหลอกว่าเฮ้ยคุณอยากจะไปอยู่ต่างประเทศไหมอยากจะไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศไหมถ้าคุณมีคดีหนึ่งหนึ่งสองติดตัวนะครับเราสามารถที่จะผลักดันให้คุณไปอยู่ต่างประเทศได้เป็นผู้ลี้ภัยและคุณก็จะได้ใช้ชีวิตในต่างประเทศในยุโรปที่คุณใฝ่ฝันซึ่งแน่นอนล่ะเด็กเยาวชนที่ไหนอะพอพูดว่าอุ้ยดูสิมันมีคนที่เคยต่อสู้นะแล้วได้ไปอยู่ต่างประเทศได้มีชีวิตที่ดีกว่าอยู่ที่ไทยทำไมเราจะไม่ลองล่ะอันนี้แหละคือสัญญาที่ผมเข้าใจไปเองนะว่าคุณจักรภพหมายถึงเข้าใจว่าอำนาจที่อยู่เหนือขึ้นไปซึ่งเราพูดไม่ได้อยากจะถอยแหละรู้แหละว่าจะต้องถอยรู้แหละว่าจะต้องปรับเปลี่ยนแต่การถอยหรือการปรับเปลี่ยนของตนเองนั้นจะต้องไม่เป็นจุดอับให้ฝ่ายตรงข้ามซึ่งพยายามจะโจมตีหยิบฉวยเอาสิ่งนี้ขึ้นมาไล่ลุกการถอยก็คือต่างคนต่างถอยแล้วก็นำพาประเทศไปสู่ความก้าวหน้าไม่ไปสู่สงครามไม่ไปสู่ความขัดแย้งคุณจักรภพเห็นด้วยกับความเห็นที่ว่าจะไม่รวมหนึ่งหนึ่งสองเข้ากับการนิรโทษกรรมเพราะเวลาและสถานการณ์เนี้ยนะครับยังไม่ถึงจุดที่ควรจะนิรโทษกรรมในเรื่องของหนึ่งหนึ่งสองเพราะเมื่อนิรโทษกรรมหนึ่งหนึ่งสองในเวลานี้สถานการณ์นี้จะเป็นสัญญาให้นักการเมืองหรือกลุ่มคนบางกลุ่มหยิบฉวยขึ้นมาเป็นชัยชนะของตนเองแล้วก็จะพูดได้ว่าเห็นไหมเยาวชนการต่อสู้ของเรามันก้าวไปได้อีกแล้วเรามาร่วมกันต่อสู้สิมาร่วมกันวิพากษ์วิจารณ์มาร่วมกันด่าทอมาร่วมกัน fake news อะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณโดนจับเมื่อไหร่ผมก็มีฟังก์ชันให้คุณเลือกคุณจะไปใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกในฐานะผู้ลี้ภัยหรือคุณจะได้เงินได้ทองติดคุกสักพักหนึ่งก็จะได้นิรโทษกรรมคุณเลือกเอาเลยว่าคุณจะเอาฟังก์ชันไหนเพราะว่าเราได้ต่อสู้มาถึงจุดที่นี่คือสัญญาของชัยชนะก็คือการได้รับการนิรโทษกรรมเขาแพ้แล้ว เขาถอยแล้วนี่คือสิ่งที่อาจจะพูดไม่ได้เนี่ยนะฮะเขาไม่อยากให้เกิดขึ้นเมื่อเขาถอยไปอยู่ในจุดที่เหมาะสมของเขา